สลัดนะคะ อันนี้สลัดของพอ
You give me two foot. All right, okay.
อันนี้สลัดของแม่ สวัสดีค่ะทุกๆคน Mummy_Oui มาแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับครอบครัวนะคะ เราจะมากินข้าวนอกบ้านกันค่ะทุกคน น้องกิดหลับนะคะ ก็จะมาอัปเดตเรื่องสถานการณ์โควิดของที่เกาะนี้ให้ฟังนะคะ ตอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะออกนอกบ้านได้แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ อย่างก่อนหน้านี้เขาออกจากบ้านได้เพราะว่าไปทำงานไปทำไปออกไปเพราะว่ามีกิจมีสิ่งสำคัญที่ต้องทำอย่างเช่น ซื้อกับข้าวซื้อยาซื้ออของที่มันจำเป็นใช้นะคะ ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านได้แล้ว สี่ชั่วโมง แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เราจะออกไปออกกำลังกายพาไปเดินเล่นหรืออะไรแบบนั้นไปนะคะ วันนี้เราก็เลยพากันมากินอาหารเที่ยงนะคะ ปิกนิกกันอยู่นอกบ้านริมทะเลนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนตอนนี้หน้าอุยจะดำหน่อยเพราะว่าเออตัวดำนั่นแหละ <laughs> คนดำนะเออมันถ่ายย้อนแสงเนาะโอ้อากาศมันก็เย็นๆหนูก็เลยใส่เสื้อนะคะ ดูสิทะเลสวยไหม ทะเลสวยไหมคะทุกคน อ่า อันนี้ก็เป็นคุณชายนะคะ นั่งไขว่ห้างกินน้ำ อืมนี่ก็เป็นคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ
Sorry, ครับ
เราก็จะมีสลัดนะคะ อันนี้สลัดของพอ
You give me two foot. All right, okay.
อันนี้สลัดของแม่ นะคะ อันนี้ก็สลัดของอุ๋ยนะคะ นี่ ก็จะกินกับซอส healthy ที่อุ๋ยซื้อมานะคะ ที่ให้ดูวันนั้นนะ แล้วก็จะมีแซนด์วิชของไซมอนนะคะ
We, we,
ครับผม
these nice
ครับ อันนี้ก็มีผักของลูกนะคะ นี่ดูทะเลนะคะ วันก่อนอุ๋ยมาแล้วอุ๋ยก็ถ่ายรูปนะคะอุ๋ยก็ลงใน ลงในโพสต์ใน YouTube นี่แหละค่ะ ทะเลของตอนนี้นะคะ นี่สวยไหม ตรงนู้นก็เป็น lighthouse นะคะ
I'll finish my fun lounge, Mummy.
ประภาคารนะคะ ครับผม
I'll finish my fun lounge.
สวยเนาะ
Oi.
เป็นรอบๆนะคะ
Oi.
ครับผมแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง รอบๆนะคะ เอาแซนด์วิชให้แม่ก่อน
Give Mummy sandwich.
เดี๋ยวมันจะหล่น อยากเปลี่ยนที่นั่งเอาขึ้นไปลูก อร่อยไหมคะคุณ คุณพ่ออร่อยไหม อืม อืม หุยแดดเริ่มมาแล้วเนอะ แดดเริ่มมาแล้ว เล่นอะไร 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 เดี๋ยวพาไปดูจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่า นี่เป็นทะเลอีกฝั่งหนึ่ง นี่ทุกคนเห็นตรงนี้สวยนะคะทุกคน โอ้ยดูดูดอกไม้ตรงนี้สิ ช้าๆนะลูกช้าๆ ช้าๆช้าๆไม่ต้องวิ่ง มันชัน อืม เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวก่อนไปไหนลูก เขาบอกว่าตรงนู้นนะคะ ตรงประภาคารแบบว่ามีหงส์มีหอย มีปูนะคะ ทุกคน แต่ว่าวันนี้น้ำ น้ำขึ้นนะคะ เออก็พาลูกมาวิ่งตรงนี้แหละ โอ้โอ้ระวังลูก เอาโอ้โอ้ ตรงนี้นะคะทุกคน ถ้ามองจากตรงนี้ อ่า ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมี เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ สี มันเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ มันจะเป็น อันนี้เราอยู่ส่วนนี้ น่าจะเป็นอีกเกาะหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับเจอร์ซี่นี่แหละค่ะ แล้วก็ถ้าเราไปอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราไปในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งของเกาะมันก็จะเราจะอยู่ใกล้ฝรั่งเศสมากๆ แล้วจะมองเห็นฝรั่งเศสฝรั่งเศสเลยค่ะ ส่วนของตรงนี้นะคะ มันก็จะเขาเรียกว่าเป็นบังเกอร์นะคะ เป็นที่หลบภัยของทหารเยอรมันในช่วงที่มามายึดเกาะนี้ค่ะ เพราะว่าหลายหลายปีมันนู้นๆนะคะ อุ้ยก็จำไม่ได้ที่มันอยู่ในหนังสือ Life in ยู เค นะคะเยอรมันเยอรมันเยอรมันเนี่ยเขาจะมาเขามายึดเกาะเขามายึดเกาะนี้นะคะ ให้เป็น ในส่วนหนึ่งของของหน่วยกองทัพเขานะคะ แล้วเขาก็มาสร้างนะคะ เสียงมอเตอร์ไซค์ เขาก็มาสร้างไอ ก็สร้างอันนี้ไว้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าบังเกอร์ ภาษาไทย เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกันนะคะทุกคน ภาษาไทยเรียกว่า อ่า ที่ลี้ภัยเหรอ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนหน่วย อ่า หน่วยอะไรสักอย่างของเขานะคะ แล้วเขาก็มันเป็นอะไรที่หนามากนะคะ ทุกคน อัศจรรย์มากที่เขาแบบสามารถทำได้ดี แล้วก็แข็งแกร่งแบบดีมากๆนะคะ ดูสิ คือมันผ่านมากี่ปีแล้วอะตั้งแต่พ่อปู่ประมาณเจ็ดแปดเจ็ดขวบแปดขวบอะตอนนี้แก <laughs> แบบเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าปีแล้วนะคะ ทุกคน มันก็นานมากๆนะคะ มันแข็งแรงทนทานมากๆ สิ่งที่เยอรมันเขาสร้างนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นเยอรมันสร้างไว้ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นู่น ตรงนู้นด้วยนะคะ ทุกคนเห็นไหม เออ เยอรมันสร้างทั้งนั้นเลยนะคะ